เรามีการอบรมเรื่องของอสม.ประจำบ้าน ซึ่งทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ ซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของ อาสาสมัครสาธารณสุขทั้งอำเภอเข้ามาร่วมกันอบรม นะคะในเรื่องของหมอประจำบ้าน ชุมชนละ1คน คือเป็นประธานหมู่แต่ละหมู่มาเข้ามารับอบรมก่อน เพื่อที่จะไปถ่ายทอดความรู้ต่อโครงการนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคืออสม.เราเปรียบเสมือนกับเป็นแขนซ้ายแขนขวาให้กับโรงพยาบาล
นับได้ว่าทีมอสม.เป็นกำลังสำคัญหลักในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ในการสืบค้นและติดตามอาการของผู้ป่วย เพื่อส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับโรงพยาบาล เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยในชุมชน
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี มีกระบวนการรักษาคนไข้ ครอบคลุมทั้งการแพทย์แผนปัจจุบัน และยังมีการพัฒนาการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย รวมทั้งการผลิตยาสมุนไพรตามมาตรฐาน GMP และ WHO ที่รับรองฮาลาลอีกด้วยค่ะ
นับตั้งแต่เริ่มเปิดสายการผลิตยาสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นเวลากว่า 6 ปี ที่โรงพยาบาลในเครือข่ายจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ได้ใช้ยามาตรฐาน GMP WHO ที่รับรองฮาลาล โดยให้บริการ OPD คู่ขนาน จ่ายยาแก่ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในครบ 4 ด้าน เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย และหัตถเวชกรรมไทย ทั้งได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมอผดุงครรภ์โบราณ หรือโต๊ะบิแดมาให้บริการร่วมกับบุคลากรแผนปัจจุบัน ช่วยฟื้นฟูมารดาหลังคลอด
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามีการพัฒนาในรูปแบบงานที่สำคัญในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน เนื่องจากโรงพยาบาลของเรามีโรงผลิตยาสมุนไพรนะคะที่ได้มาตรฐาน GMP และฮาลาลท่านผู้อำนวยการนะคะจึงมีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริม การปลูกสมุนไพรพื้นบ้านหรือว่าสมุนไพรในพื้นที่อะค่ะเพื่อส่งเสริมอาชีพนะคะให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสายบุรีค่ะ
ถ้าไม่มีโรงพยาบาลนี้การเดินทางมันก็ไกลเราต้องไปถึงปัตตานี
ทุกคน ทั้งครอบครัวก็มาใช้บริการที่นี่ ก็มีความหวังให้คุณหมอรักษา ได้ตาม เป็น ตามประสิทธิภาพของหมอค่ะ เชื่อมั่นค่ะ
ก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลยุพราชที่ว่า ทำให้คนที่ว่า ลำบาก ขาตัดขาแล้วก็ใส่ขาเทียมให้เดินได้มีชีวิตดีๆให้อยู่ประจำวันได้ทำงานทำอะไรได้ปกติ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมาก